สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สดใส ก่อนอื่นก็ต้องขออภัย สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ อาจารย์สนชัยบ่ได้ บ่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังบ่ได้บันทึก สื่อต่างๆเนี่ยก็ บ่ได้บ่ค่อยได้ลงในช่วงนี้นะครับ หลายผู้หลายคนก็เป็นห่วงทักทายกันเข้ามา <coughs> ทักทายกันเข้ามาว่าเป็นจั่งใดน้อ ผู้ลางคนก็โทรถาม ดูดวง แล้วก็ ถามข่าวข่าวพากันลือพากันได้ยินข่าวต่างๆนานา ช่วงนี้เป็นจั่งซั้นช่วงนี้เป็นจั่งซี้ อ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่า อาจารย์สนชัยก็ต้องออกมา เปิดเผยตนเผยตัว นะครับว่าในช่วงนี้เป็นจั่งใด นะครับคิดฮอดคิดถึงทุกท่านทุกคนอยู่นะครับเด้อคิดฮอดคิดถึงทุกท่านทุกคนอยู่เป็นจั่งใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ด้วยความคิดถึงด้วยความห่วงใย อาจารย์สนชัยจึงต้องออกมานะครับขอแสดงตัว นะครับในช่วงนี้ ไอ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้เห็น เรื่องราวต่างๆนะครับที่เราจะต้อง คุยกัน นะครับคุยกันด้วยความคิดถึงบ่ได้คุยกันด้วยความแตกแยกเด้ มากินมายงคิดนำกันครับ เอามาย่ำ ใหม่ๆ เอามายำใส่พริกใส่เกลือใส่น้ำปลา ขออภัยครับ เวลาก็เที่ยงครึ่ง นะครับในช่วงนี้ใครอยากจะคุยอะไรใครอยากจะถามอะไร อาจารย์สนชัยจะตอบ เป็นการส่วนตัวสำหรับ คนที่ติดตามทาง YouTube เนาะ คุยกันไป ย่านพี่น้อง เอฟ ซี หาย หายจากหน้าจอ อาจารย์สนชัยก็เลยต้องมานั่ง นั่ง บันทึกรายการบันทึกเสียง ชี้แจงหลายอย่างหลายแนว แต่เนื่องจากว่า ช่วงระยะที่ผ่านมา อาจารย์สนชัยบ่สบายตัว ต้องไป ต้องไปโรงพยาบาล ต้องไปตรวจ ต้องไปนั่นไปนี่ นะครับ ไปตามหมอแล้วก็ไป ตรวจเช็คร่างกาย บางครั้งมันก็ ไปแนวสันเขาก็บันทึกบ่ได้ โดยเฉพาะโรงพยาบาลนะเขาก็บ่ให้บันทึกบ่ให้หยัง เขาก็ บ่ได้ไปสถานที่ สาธารณะเนาะอันนั้นเป็นสถานที่ ส่วนบุคคลของโรงพยาบาล เพิ่นก็ มีมาตรการอยู่ อาจารย์สนชัยอยากจะชี้แจงว่าการเป็น การเจ็บการไข้การป่วยเนี่ย ถ้าบ่มีแนวดีๆคอยเตือนคอยย้ำ ซ้ำใส่หูเฮา เฮาก็คงสิแย่ หลายสิ่งหลายอย่างที่เฮามีประสบการณ์ผ่านมา จากการเป็น เป็นล่าง แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์คน ธรรมดา นะครับ มีคนหักมีคนสั่ง ธรรมดา ก็ต้องมีคน แข่งดีแข่งเด่นกัน อาจารย์สนชัยก็เลยบ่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 รู้ว่าตรงนี้ เฮา ก็บ่ได้ไปแข่งดีแข่งเด่นกับผู้ใดเฮาบ่ได้ไปอวดอิหยังกับผู้ใดอาจารย์สนชัยอยู่แบบเงียบๆเรียบง่าย อยู่แบบสบายๆสไตล์ของอาจารย์สนชัย นะครับ เดี๋ยวมีผู้ใดมาหาขออนุญาต มี แขกมา เพิ่นเอาของมาส่ง บอกง่ายๆก็คือ การทำความดีกับคน บางคนเนี่ย บางกลุ่มเดียวกันเนี่ยเขาก็ว่าเฮาเฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้ดีไปหาผู้นั้นผู้นี้ เขาก็ อยากเฮ็ดอยากรู้ ว่าเฮ็ดจั่งใดแบบใดแบบใดอันนี้เฮาก็บ่ต้องเฮาบ่ต้องไปอธิบายบ่ต้องระบุไปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้นำ มันก็มีทั้งเป็น เขาเรียกว่าเป็น ดาบสองคม ดาบสองคมหรือหอกสองคมที่เขาว่ากัน นะครับด้านดีก็มีด้านลบก็มี อาจารย์สนชัยก็ ก็ ต้อง คันได้บอกไปก็คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็สิหาว่าจังซั่นจังซี่อีกแล้วเนาะ เอ่อ สิว่าจังไดล่ะ พอมันเห็นแล้วสิว่าจั่งใด เฮาก็ ไปเห็นกับตาเนาะเฮาก็ไปเห็นกับตาเพราะว่า อัน เฮาก็บ่รู้ว่ามันมาจากไสเป็นแบบใด ปู่เพิ่นก็เลยสั่งให้อาจารย์สนชัยนี่ไปถอดออกดู แล้วก็สั่งให้อาจารย์สนชัยนี่ อาบน้ำ อาบน้ำมนต์ ปู่เฮ็ดให้เอง กำเกียบักเมกมา แล้วก็มาทำน้ำมนต์มาอาบ มาทำน้ำมนต์มาอาบแล้วก็ ให้อาบเก้ามือตะวันตรงหัว แล้วก็ให้อาจารย์สนชัยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนั่นไปนี่ หมดทุกอย่างทุกแนวนะครับที่ใช้เวลาตรงนี้ เกือบเป็นเดือนนะครับไปแก้ไข เพราะว่า อ่าเฮาบ่อยากไป เฮาอยากบ่บ่อยากไปพาดพิงถึงผู้นั้นผู้นี้บ่อยากไปพาดพิงถึงนั้นถึงนี้เนาะ มันสิบ่สิ้นสุด วงการนั้นวงการนี้เฮาก็บ่อยากไปพาดพิง หลายสิ่งหลายอย่างเฮาขอยุติขอหยุด ขอหยุดแล้วก็ปฏิบัติตนปฏิบัติตัว อ่าช่วยเหลือเปิด เปิดหนทาง เปิดหนทางผู้ที่ อ่ากำลังมืดมิดในดวงชะตาชีวิตของแต่ละคน เมื่อวานในปู่เปิด เมื่อวานในปู่เปิดหลังจากเป็น โอ้โดนเติบ ปู่เปิดเมื่อวานเนี่ยบ่ให้อาจารย์สนชัยบ่มาบ่มายุ่งเกี่ยวบ่หยังเลยมีบ่มาเบิ่งดวงบ่มาหยัง คือปิดเลย เมื่อวานปู่ก็เลยว่าเปิด ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วเปิดซะนะก็เลยเปิดเมื่อวานคนมา อืม มาหลาย นะครับคนมาหลาย ใส่สังขาร ให้ปู่นั่น ดลพอสมควร ผู้มาเรื่องเล่าของส่วนตัวเรื่องเล่าของ การที่บ่อยากเป็นทหารแน่เรื่องเล่าของการที่จะไป เฮ็ดไปแก้ ผู้ที่มีตกปีบ่ดี ก็เฮ็ดกระทำก็บอกชี้แนะแนวทางไปนั่นล่ะคือหน้าที่ของอาจารย์สนชัย ที่เป็นร่างให้ปู่ นะนะครับเฮาก็ มีตั้งแต่ได้ ปฏิบัติตัวภาวนาสวดมนต์ เป็นเกราะคุ้มกันป้องกันตัวเอง เพื่อที่จะบ่ให้ตัวเองเนี่ยไปรับเอาของที่มันบ่ดี ให้มันกระเด็นกระดอนออกไปผู้ใดเอามาก็เอาคืนซะบ่เอาแนวนั้น ซื้อขนมกินก็บ่ได้ซื้อข้าวกินก็บ่ได้ ทำบุญก็บ่ได้ เฮาก็เลย เอาคืนให้เขาซะ ผู้ใดเอามาก็เอาคืนซะก็รับเอาซะ เรื่องผู้ใดสิวุ่นวายแบบใดแบบใดเฮาบ่เอาสิขอแต่ความสบายอกสบายใจ นะครับเฮาบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับวงการนั้นวงการนี้ต่อไปเฮาก็บ่ยุ่งเกี่ยวแล้ว เฮาก็สิอยู่แบบ อยู่แบบ เรียบง่ายสไตล์สนชัย ตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาตีสี่ครึ่งเฮาจัดรายการไปฮอดเจ็ดโมงครึ่งก็พักผ่อน บันทึกรายการต่อทำมาค้าขาย ทำการค้าทำการขาย อันนี้ก็ไปส่งของพึ่งมาส่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินท่าส่งกลิ่นผัดออยส่งถังเช่าตราพญานาคาที่เป็นของอาจารย์สนชัย ได้เฮ็ดได้ทำขึ้นมาให้บริษัทให้โรงงานเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็มาทำการค้าการขายสถานีวิทยุ หากินนำสถานีวิทยุ นี่คือ การที่เฮาเฮ็ดอยู่ในปัจจุบันนี้ นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็น สังขารให้ปู่ ให้เพิ่นได้รองรับกับลูกหลานบริวารผู้ที่มีความคิดฮอดคิดถึงผู้ที่มีใจรักเฮา ให้มาหา ผู้ใดมีปัญหาของใจอันใดบ่รู้ก็ให้มาถามแค่นั้นเอง นะครับเฮาก็อยู่แบบนี้แหละ แล้วเฮาก็บ่ได้ไปหวังปู่เพิ่นก็บอกว่าไม่ต้องหวังเรื่องนี้หรอกช่วยมนุษย์มันดีที่สุดแล้ว ช่วยโดย โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องอะไร ช่วยชี้ทางให้เขาไปในทางที่ถูกต้องเปิดแสงสว่าง เปิดประตูดวงประตูโชคประตูทรัพย์แนะนำเข้าไปยังสั่นเฮาก็พอแล้ว ได้ดีก็ดีไปเฮาบ่ได้ไปทวงบุญคุณกับผู้ใด ให้แล้วให้เลย นะครับให้แล้วให้เลยเฮาบ่ได้ไปทวงบุญคุณกับผู้ใดมาจังซั่นจังซี่เฮาบ่เอา เฮาอยู่แบบสบายๆสไตล์สนชัยนี่อยู่แบบนี้แหละ นะครับมื้อนี้ก็เลยต้องมานั่งบันทึก เพื่อที่จะชี้แจงให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เอ่อไทยเลโตน ถ้าสงสาร นะครับอาจารย์สนชัยซึ่งบ่ได้เดินทางไปไสอยู่แบบสำรวมอยู่แบบเรียบง่าย บ่ได้ไปขอผู้ใดบ่ได้สันดินสะโดดว่าตัวเองอยากดังอยากดีเฮ็ด YouTube มาก็อยากดังอยากดี เฮ็ดนั่นมาก็อยากดังเนี่ยก็บ่ได้ว่า แล้วแต่แฟน เอ่อ เอฟ ซี สิเมตตาแล้วแต่ทุกท่านทุกคนสิเบิ่งที่อาจารย์สนชัยไปเฮ็ดนั่น ไปเฮ็ดด้วยความดี เอาสิ่งดีๆไปเฮ็ดไปสร้างพาไปเฮ็ดไปสร้างบารมีผู้ลางคนบ่ได้ไป ก็ไปเบิ่งอาจารย์สนชัยไป นะนะครับสายมูไปเบิ่งอาจารย์สนชัยไปไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นไปแบบใดก็ติดตามไปเบิ่งอาจารย์นั้นอาจารย์สนชัยสอนแบบใด เอ่อมีหน้าที่ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้สอนคนเขาก็สอนเอาผู้ใดอยากรู้ก็เรียนรู้เอาก็แค่นั้นเองนะครับ ก็ก็ฝากไว้แค่นั้น นะครับบ่ได้เฮ็ดนอกเหนือจากนั้นแล้วก็บ่ได้ไปพาดพิงผู้ใดเพื่อที่จะให้มันกระทบกับคนอื่น นะครับเขาจะรู้ของเขาเองดอกต่อไป ใต้จิตสำนึกของมนุษย์มีถ้าหากว่าไม่ดื้อดึงเนาะนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเขาจะรู้ของเขาเอง ทำดีได้ดีเพิ่นว่าทำดีได้ชั่วมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปที่เขาเว้านะกะมันก็แม่นอยู่ดอกหลายคนแต่ว่าอาจารย์สนชัยบ่เอาแบบนั้น ก็ขอฝากเอาไว้ บ่ว่าจะเป็น Facebook คือกัน คนแอดเข้ามาเป็นเพื่อนก็หลายอาจารย์สนชัยก็เพิ่ง เพิ่งเล่น Facebook เมื่อวาน โชว์อันโพสต์แนวนั้นโพสต์แนวนี้ไปกับเมื่อวาน ผู้บ่ให้เล่น ผู้บ่เปิดให้ เดี๋ยวอาจารย์สนชัยก็สิไลฟ์สด บอกทาง Facebook นำ บอก YouTube ไปก่อนเนาะ ฉะนั้นแล้ว อาจารย์สนชัยก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนซอยแชร์กันไปบอกกันไป ว่าอาจารย์สนชัยนั้น ช่วงระยะนี้บ่สำบายตนบ่สำบายโต พึงดูแลตัวเองกายสังขารของตัวเองพึงดูแล พึงกลับขึ้นมา พึงดีขึ้น สติปัญญาความจำไม่หยังแบบใด เมื่อวานก็ไปหาหมอตาเพราะว่าหมอเพิ่น เพิ่นว่า หมอโรงพยาบาลนั่นราชพฤกษ์เพิ่นว่าไปตรวจตาจักเทื่อนึงไปตรวจแล้วเมื่อวานก็บ่มีหยัง ไม่มีอะไร ให้น้ำตาเทียมเพิ่นน้ำตาเทียมเพิ่นเอามาหยอดเฉยๆ เพื่อบ่ให้น้ำตามันแห้ง นะครับอันนี้ก็ เป็น สิ่งที่เราจะต้องดูแลตัว เป็นบ่เป็นเราก็ต้องป้องกันไว้ดีกว่ารักษา ฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้มาชี้แจงให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ได้ฟังด้วยความห่วงใยก็บ่ต้อง บ่ต้องห่วงใยอิหยังมากจนเกินไปเพราะอาจารย์สนชัยก็ ยังอยู่ได้ร่างกายของเราเนี่ยบ่แม่นเขาเฮายืมเพิ่นมาใช้เพิ่นสิเอาคืนไปเมื่อใดก็แล้วแต่เพิ่น ทุกคนก็คือกัน ยืดสั้นยาวแบบใดอยู่ที่กาลเวลา ทำดีเพื่อจะต่ออายุต่อบารมีตัวเองกะเท่านั้นล่ะเฮาเฮ็ดได้ก็แค่นี้ มีเงินมีทอง เฮากะ มันเอาไปนำบ่ได้จักอย่างเนาะ ทรัพย์สินสมบัติเงินซ่านบ้านซองรถลา ไร่นาฝาทางบ่มีผู้ใดไปได้นำจักคนของพวกนี้มันเป็นนามสมมุติ เวลาละสังขารไปแล้วก็ ปันให้ลูกให้เต้าต่อลูกเต้าก็ละสังขารไปแล้วก็ปันให้ ต่อผู้ใดบ่มีเงินก็ไปขายไปจั่งซั้น นี่แหละเขาเรียกว่าสมบัติแบ่งกันเชยชม นะครับมื้อนี้อาจารย์สนชัยฝากไว้ส่ำนี้โชคดี ทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ